ขึ้นเวทีอำลาตำแหน่งส่งต่อมงกุฎให้กับรุ่นน้องไปแล้วนะคะสำหรับอแมนด้า ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2020 ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าโล่งใจ โชคดีค่ะที่ได้ทำงานหลากหลาย มีการถูกทาบทามให้เล่นละครด้วย แล้วก็ขออนุญาตให้แม่ปุ้ยเนี่ยช่วยสแกนงานนะคะ เธอเมินดราม่าแอนชิลี สก๊อต-เคมมิสที่มีคนบอกว่าไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเลย เธอเชื่อว่าน้องเนี่ย strong สามารถที่จะคว้ามงกุฎ 3 ได้แน่ๆ
หลายๆคนเนี่ยจะเห็น
แล้วก็รู้สึกปลื้มนะคะที่ถูกทาบทามให้ไปรำบวงสรวงบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคาย
ได้เนี่ยจะไปเห็นคอมเมนต์ว่าแบบโอ๊ยไม่อยากให้อำลาเลยเศร้าจังเลย ทุกคนยังไม่ไปไหนยังอยู่ เดี๋ยวมาดูโอกาสว่ามันจะมีอะไรเข้ามาบ้าง ก็มีคุยกับแม่ปุ้ยไว้แล้วบ้างค่ะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ อุบๆไปก่อน Real Size Beauty ค่ะ อย่างที่แอนชิลีบอกไปแล้วนะคะ Real Size Beauty ในสังคมพูดกันจังเลยว่าอยากแบบเห็น beauty standard ที่มันเปลี่ยนไป อยากจะให้ทุกคนรักในแบบที่เราเป็นเอง ก็นี่แหละค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้แล้ว มีการพูดคุยกันไว้แล้วว่ายังไงอ่ะก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะต้องมาแบบนั่งพูดคุยกันเป็นเหมือนแบบยังไงคายตะขาบเหรอคะ ไม่ถึงกับ train หรอกค่ะอาจจะแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าตอนเราไปเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไง รับกับแบบแรงกดดันได้ยังไง อาจจะแบบไปแชร์ประสบการณ์ น้องโอเคค่ะ น้อง strong ค่ะ มงสามมาแน่ค่ะ <laughs> อันนี้ต้องไปถามแม่ปุ้ย แต่ด้าเชื่อว่าก็ต้องจัดการค่ะ เพราะว่าบางทีคอมเมนต์หลาย ๆ อย่างเนาะเราเขียนไปโดยที่เราไม่ได้คิดว่า คำพูดอ่ะมันเป็นเหมือนมีดนะ มันสามารถกรีดความรู้สึกกรีดแบบจิตใจคนคนหนึ่งได้เลย
เออ
เพราะฉะนั้น everything has consequence ทุกอย่างมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไร consequence อะค่ะ
แล้วกับเรื่องด้าล่ะครับที่มีคอมเมนต์เข้ามาด่าแล้วแม่ปุ้ยบอกว่าจะดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ถูก ก็เดี๋ยวขอถามแม่ปุ้ยอีกรอบหนึ่งมั่นใจในตัวน้อง ด้าเชื่อว่าน้องเนี่ยมีทุกอย่างที่จะสามารถไปคว้ามงสามได้ แต่สิ่งที่ด้าจะเป็นกังวลก็มันไม่ใช่ในตัวน้องเลยอะอาจจะเป็นเรื่องแบบการจัดชุดหรือเปล่า ชุดราตรีมีเวลาพอหรือเปล่า แต่ด้าเชื่อว่าน้องน้องโอเคค่ะ มั่นใจในตัวน้องมากที่ก่อนจะขึ้นไปรำอะตื่นเต้นกว่าขึ้นเวทีประกวดอีกนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เนาะแล้วก็มันเป็นพิธีบวงสรวง เราก็อยากจะทำตรงนั้นให้ดีที่สุดอะก็เลยพอไปถึงก็คือซ้อมซ้อมทั้งวันเลยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปก็มีขอพรแล้วก็
มีเวลาซ้อมนาน
เอาตรงๆวันนั้นอาจจะเราไม่ได้เป๊ะแต่เราก็เหมือนไปไหว้เขาบอกว่าเรามาด้วยใจ เราแบบทำตรงนี้ให้ดีที่สุด ก็มีติดต่อทางฝั่งTPN ค่ะคุณแม่ปุ้ยอันนี้ แต่ว่ารายละเอียดยังไงก็ยังไม่รู้เดี๋ยวมารอติดตามกัน
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ